รอก่อนเด้อขี้ดื้อเอ้ยกำลังหาเสบียงไปฝาก ครับพี่น้องก่อนจะไปคอกแพะก็มาหาเสบียงให้ทีมงานก่อนครับ หาตัดอาคางทางนี่แหละครับนี่ ตัวอาตะกฐินน้อยครับพี่น้อง เอาไปซับให้แพะครับ นี่ครับ ใหญ่สุดก็ประมาณนิ้วมือนี่แหละครับ ใหญ่หลายก็ไม่ไหวครับเครื่องซับจะพัง แค่นี้ก็พอแล้วครับวันหนึ่ง ให้เขากินเสริมเอาครับ นี่ก็ยาเนเปียครับนี่ ตัดอาคางทางคือกันแล้วครับนี่ ถ้าเขาหวงไม่หวงไม่รู้ครับ <coughs> อยู่ข้างทางก็ลักตัดเอาเลยแล้วครับ ใครจะมาหากฐิน ตามผมนี่ไม่ได้แล้วครับที่นี่ ต้นน้อยๆซับมดครับ ตัดมดครับต้นใหญ่ไม่เอา ครับ มีแต่เครือมีแต่พุ่มครับถ้าตัดได้นี่ก็ดีโพดแล้วครับนี่ ไม่ต้องซับครับแต่ต้นใหญ่ๆนี่ วางผ้าได้แพะกินเลย ไปครับพี่น้องสายแล้วครับ ขี้ดื้อล้อแล้วครับปะนี่ โวยวายละ ครับพี่น้อง เครื่องซับที่เรียกซื้อมาก็เป็นสีใบมีดครับ แต่ว่าผมมาถอดออกครับนี่ ถอดออกสองใบครับใช้แค่สองใบ ครับใช้แค่สองใบนะครับ จริงเครื่องรุ่นนี้เขาก็มีสามใบครับแต่ว่าผมไม่เอาครับผมเอาสี่ใบ มาไว้เผื่อถอดครับ <laughs> สามใบถอดไม่ได้ ครับ เพราะว่าใช้สี่ใบแล้วเวลาซับต้นกล้วยเรารู้สึกว่ามันเละครับพี่น้อง มันเละไปหน่อยนึง ความรู้สึกผมนะเพราะว่ามันเละผมเลยถอดออกครับสองใบใช้สองใบมีดแทนครับ กระซับได้ดีก็เก่าครับพี่น้องได้ไว้ก็เก่าพร้อม ได้ไว้ก็สี่ใบมีดครับ จริง เครื่องรุ่นนี้เขาก็ตั้งใบมีดได้ครับพี่น้อง ครับ คลายน็อตตัวนี้ออกครับ นี่ครับ คลายน็อตดำๆนี่ครับ สี่ตัวครับ ตัวนี้สองตัวตัวนี้สองตัว เดี๋ยวขยับแขนมาทั้งนี้ครับ ขยับมาได้อีกครับนี่นี่ครับห่างหลายอยู่ครับ แล้วก็หาเหล็กหนาๆครับมาหนุนใบมีด นี่เขาก็มีเหล็กมาหนุนมาให้ครับหนุนมาหน่อยนึง นี่ครับเหล็กหนุน เห็นไหมเนาะ ตัวนี้ก็ได้ครับนี่ครับ ก็จะมีเหล็กแบบนี้ครับ มาหนุนใบมีดตรงนี้ครับ นี่ครับ แต่อยากให้เห็นงานหนากว่านี้ก็ ต้องหาเหล็กหนากว่านี้ครับมาหนุน แต่ผมหาเหล็กไม่มีครับหาเหล็กหนุนไม่มี ก็เลยถอดออกครับ ใช้แค่สองใบมีด ปรากฏว่าใช้ได้คือดีคือกันครับ ซับได้เร็วกว่าเก่าครับนี่ วันนี้ก็เลยเอานี่ครับยาเนเปียครับ ยาเนเปียขอเข้ามาครับเห็นอยู่ข้างทางก็เลยขอเข้ามาก่อหนึ่ง ต้นนี้แข็งต้นนี้แก่ก็ตัดออกครับไว้ไปปลูก ต้นนั้นอ่อนเขียวๆมาซับครับ แล้วก็มีกระถินครับ แล้วก็มีต้นกล้วยครับนี่ เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องเตรียมอาหารให้เขากันครับในเวลาเข้าคอกแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องแป๊บเดียว แต่ก่อนนั่งซับเอาครับซับต้นกล้วยกูจะเลี้ยวไปชั่วโมงนึงครับ <laughs> ซับไปดูแพะไปด้าครับ นี่ครับผลงานของเครื่องซับครับ เครื่องซับสี่ใบมีดแต่ว่ามาถอดออกใช้สองใบมีดครับนี่ครับ ชิ้นงานก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไม่ถือว่าละเอียดไม่ถือว่าหยาบเกินไปครับ ที่ก่อนผมใช้สี่ใบมีดหมูเละๆนี่หลายครับนี่นี่ครับ นี่ครับหมูเละๆแบบนี้มันจะหลายครับ แต่ไม่ใช่สองใบมีดไม่ค่อยมีครับนี่นี่ครับ ไม่ค่อยเละหลายครับเละไม่มาก ได้ไว้ก็เก่าพร้อมครับ อาจจะมีกากเหลือเด้งครับ นี่เป็นกระถินครับนี่ ต้นเท่านิ้วมือนี่มุนหมดแล้วครับนี่ครับ นี่ครับกระถิน นี่ครับต้นเท่านิ้วมือเท่าดินสอปากกานี่กำลังดีเลยครับ เท่านิ้วมือถ้าเป็นกิ่งเขียวๆก็ดีครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งแก่แล้วไม่ไม่ดีครับ มันเสียใบมีดครับ นี่เป็นยาเนเปียครับนี่นี่ครับ ยาเนเปียต้นแข็งๆนี่ก็ มุนดีขึ้นกันแล้วครับละเอียดดีครับนี่ นี่ครับ ไม่ต้องตั้งใบมีดเพิ่มแล้วครับที่นี่ ใช้สองใบมีดนี่แหละครับ นี่ครับกระถินหมู กิ่ง เท่านิ้วมือนะครับนี่นี่ครับ มุนหมดครับ นี่ครับ นี่ครับหมูขาวๆนี่ครับ กระถินกิ่งเท่านิ้วมือ ใบนี้เปียเขาอ่อนครับซับนี่ซับไม่ขาดครับ ไม่รู้ว่าแพะเขาจะกินไหมครับนี่ ครับพี่น้อง อาหารทีมงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ค่ำละเย็นแล้วครับนี่ หกโมงละ ทุกทีผมจะใส่ กากถั่วเหลืองไอ้ผิวถั่วเหลืองครับก็หัวอาหารใส่ลงไป วันนี้ไม่ได้ใส่ครับนี่ ก็จะมีแค่ต้นกล้วยซับครับ กระถินซับแล้วก็ยาเนเปียซับครับ ผงเกลือแร่ก็ไม่ได้โรยนะครับนี่ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าสูตรประหยัดสูตรนี้เขาจะ กินไหมครับสูตรไม่ได้ซื้อครับนี่ เอามาตะคางทางครับต้นกล้วยก็มาตะบ้าน กระถินกับเนเปียก็มาตะคางทางครับนี่ครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับสูตรประหยัด เขาจะกินกันไหม ครับ มายืนรอแล้วครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับพี่น้องเขาจะกินกันไหม นี่ครับพี่น้อง สูตรไม่ได้ซื้อครับสูตรประหยัด กินกันดีคือกันแล้วครับนี่ ครับ หัวจุ่มกันนั่นครับ บางตัวก็เขาไม่ถึงครับนั่นเอานั่นปีนเข้าเลยนะครับนั่น อืมครับ กินกันดีคือกันแล้วครับสูตรประหยัด อืมครับอืม เอาตัวนั้นหาบอลเขาไม่ได้เลยนั่นเอา อืมครับ ครับบางตัวก็เขาไม่ถึงครับนู่นนู่นครับ หมุนกันอยู่นู่นละครับนั่น สูตรนี้ก็เขาท่าคือกันละครับพี่น้อง สูตรประหยัดครับ สูตรไม่ได้ซื้อสูตรข้างทาง ครับ